โอเคครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็อยู่กันใน Roblox นะทุกคน วันนี้อยู่ใน BloxFruits เหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาล่าค่าหัวด้วย Gravity Cane นะทุกคน เพราะว่าแบบ โห ผมไปเจอคนเล่นมายังโหดเลย ผมก็เลย เออมาเล่นดิ ผมก็แบบไปได้ combo นึงมานะทุกคน โอเค เดี๋ยวสุ่มผลก่อนดีกว่า ดูซิจะได้ผลอะไร และเป็นผล เฮ้ยได้ผล dark อะ เอาผล dark ไปเล่นดีป่ะทุกคน แต่มันเล่นยากอะใจเก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ด้วย ไปให้คนอื่นดีกว่า เดี๋ยวเรามาสุ่มผู้โชคดีที่ได้รับ ID เผ่า V4 กันนะทุกคน มาดูซิว่าใครจะได้นะ กดสุ่มไปเลย ก็มีประมาณ 14 คอมเมนต์นะทุกคน มาดูกันนะว่าใครจะได้ โอเค กดสุ่ม ไป คนที่ได้ก็คือคนนี้นะครับ The In เนาะ น่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะ โอเค ก็อย่าลืมทักมาใน Discord นะครับ เพื่อรับรางวัลนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลย let's go ชิงชึบชับชับชึบชับชับชึบ เฮ้ยสองคนแม่งลุม โห ลุมผมเสยว่ะ จะเอาผมคนเดียวเลยเนี่ยตอนเนี้ย คิซึเนะด้วย แปลงร่างแล้วจู้ โอ้ดูดีผลพระ โอ้โห เกินไปน้อง โดน สายฟ้า ดึงเข้ามา ฉับ ซับ สับไม่โดนอีก โดน สวย ได้หนึ่งว่ะ คนนึงอ่ะ เราต้องดึงเข้ามาก่อน ดึงเข้ามา ซับ สวย ตาย สวยนี่ combo อันนี้คิดสดนะ จริงๆมันไม่ใช่ combo นี้ <laughs> จริงๆมันต้องเป็น ดาบ เออ ถูกแล้ว เฮ้ย combo ได้เฉยว่ะทุกคน ปั๊บ สวย คนนึงไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยนู่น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  อยู่ไหนวะ โดน สวย ดีนะ skill โดน ชึบ ชึบ สับ ดึงเข้ามา เนี่ย ผมไม่ มันเล่นยากวะ ดูดิ แบบ skill ไม่โดนแหละ ตาย มันแบบ กดหมัดไม่ติดว่ะทุกคน กดเปลี่ยนหมัดแล้วมันไม่ติดอะ งงว่ะ เฮ้ย มีคนใส่กันอยู่ทุกคน แบบนี้แล้วต้องเข้า แล้วทำไมผมเข้าแล้วผมโดนนะ ชับ ชับ หายไปไหนละ เฮ้ยไม่โดน โดน อยู่ไหนวะ แล้วทุกคนมันหาย อ๋ออยู่เฮ้ย อันนี้คนนึงนะ โดน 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 ชึบ สับ ไม่โดนอีก Gravity Cane นี่เล่นยากมาก ดูดเลือด อุ้ย เลือดไม่โดนได้ไงวะ สับ ได้หนึ่ง สับมั่ว แช่ ดึงเข้ามา แล้วมองไม่เห็นแล้วจะ ดึงใครวะ แปลงร่างแม่งไม่ไหวเลย โห ผมโดนลุมป่ะวะเนี่ย งั้นผมโดนลุมเลยอะ ดึงเข้ามา ดึงเข้าแล้วปาด ปาดเสร็จแล้วดูดเลือด ดูดเลือดเสร็จแล้ว คอมโบ คอมจอย อือ ดึงเข้ามา เฮ้ย ผมโดนผลน้ำแข็ง อึ๊บ อันนี้คือคอมโบมั่วแล้วผมอะ คอมโบหน้างาน ผมมีชื่อว่าคอมโบหน้างาน ไรเพี้ยน ผมมีชื่อว่าคอมโบหน้างาน สวย แล้วผมได้อย่างเยอะตอนเนี้ย เสียดายผมกดหมัดไม่ค่อยติดว่ะทุกคน คุณเข้ามา เอ้า โห นี่ โอ้โห ไม่โดน ดึงมา ดึงมากระเท่ากระแทกกระแทกกระโทก ซึบ สวย ดึงเข้ามากระโทกกระแทก เอ้ย มันจะทำอะไรใส่ผมอะ ชึบ โดน โดน โอ้ย โดนเหวี่ยงเงี้ย โดน สวย นี่ผมคอมโบหน้างานล้วนๆ คิดคอมโบมาไว้แต่ก็ไม่ได้ใช้ อุ้ย ผมคอมโบมั่วจัดอะตอนเนี้ย ผมมั่วจัดอะ ชึบ สับ สับแล้วดึงมา ดึงมาแล้วก็แซ่ ของกู แม่งลัดคิวกู สวย เฮ้ยพอแล้ว โดน ปั๊บ อุ้ย ไม่โดน ฮึบ สับ อุ้ยทุกคน เมื่อกี้ผมสับเขาไม่เข้าอะ ตัดขึ้น ซับ อุ้ย ดูดไม่โดน อ๋อ ผมรู้ละ ทำไมผมสับเขาไม่เข้า ชึบ อุ้ย ดูดไม่โดนนะ สับบ้าง กระโถเอ้ย สวย กำลังจะร้องเพลงแจ็คแป๊บโฮเลย ช่วงนี้กำลังออนไฟ แล้วจะมีคนมาแก้แค้นนะครับ แล้วก็โดนนะครับ แล้วก็โดนนะครับ โอ้ย มีคนลาดผม หานี่ลาดผม หานี่ลาดผม มันต้องแลกด้วยชีวิต โดน ลาดอโดนไปดี อะไร มาเดินแอค เดินแอคทำไม เดินแอคทำไม เออ มาเดินเดินแอค เออ ให้มันรู้บ้างว่าแถวนี้ถิ่นใคร โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมแน่หมวกโคตรน่ารักกับหมวกลิง ชุดน่ารักจัดอะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปละเจอกัน